เนาะอ่ะคุณเจนคุณคะวันนี้เป็นไงเอ่ยกับการขึ้นเวที
โอ้ ตื่นเต้นมากๆครับผมเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่เราได้มางาน festival แบบว่าสงกรานต์เลยครับก็ได้มากับพี่จุ๊บพี่ปอนครั้งแรกด้วยก็รู้สึกว่าเซอร์ไพรส์มากๆแล้วก็ ไม่รู้ว่าการที่เต้นแล้วก็มีน้ำฉีดมาจะเป็นยังไงก็อยากลองดูครั้งแรกเหมือนกัน
ลื่นแน่นอน
คนอื่นครับคิดเห็นยังไงกับมางานครั้งนี้ครั้งแรกบ้างครับผม
ครับผมจริงๆเราก็ดีใจครับผมนี่ก็เป็นอย่างที่บอกนะเป็นครั้งแรกที่ได้เต้นเพลงฉ่ำอะไรแค่แบบสดๆเลยก็ ดีใจครับตื่นเต้นมากตอนนี้ก็ยังไม่ได้โชว์นะครับก็เริ่มตื่นเต้นใจสั่นก็คนเยอะมาก
ของจริงของแท้เลยครับ
ของแท้เลย
ของแท้
จากพี่ปอน
ชอบ
จริงครับที่นี่ที่เดียวครับผมครั้งแรก
อ่า
แต่ว่าก่อนก่อนจะถึงเก็บนี้มีอะไรแบบม็อบ
ผมว่าเป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับระหว่างว่าสร้างความสัมพันธ์ระหว่าง LYKN จุงปอนกับแฟนคลับของเราแล้วก็เห็นว่าเพลงนี้อยากให้แบบว่า อยากรู้ว่ากระแสมันเป็นยังไงคนจะเต้นได้จริงๆไหมก็เลยเปิดกิจกรรมนี้มาเพื่อให้แบบว่ามีการ interact กันมากขึ้นครับในวันสงกรานต์
เป็นไงคะ
ผลออกมาเป็นไงหรอรู้สึกว่าทุกคนทำการบ้านมาอย่างดีเลยครับผมทุกคนเต้นได้กันแบบสุดแรงเกิด
จริงคือตอนแรกนึกว่าเขาจะมาเต้นแบบท่า TikTok บ้างอะไรเงี้ยแต่ไม่เลยทุกคนเต้นท่าเต็มแบบพี่เห็นว่าเขาเต้นแบบเต้นท่าเต็มอ่ะแล้วแบบโอ้โหบางที lip sync พร้อมเราด้วยแบบเป็นท่อนเราเลยเงี้ยเขาเขาเลือกโคฟเลยว่าเราเราเป็นพี่จุงเลยบางทีเขาเลือกมาแบบเขาพี่จุงเขาออกมาร้องด้วย ดูเลิศเลิศเกิน
เรียกได้ว่ากระแสตอบรับดีมาก เอ็ม วี นี่จะแตะล้านแล้วนะ
โอ้จะแตะล้านแล้ว
ตั้งแต่ล้านเรามีอะไรพิเศษฝากแฟนๆไหม
จริงตอนนี้มีเตรียมไว้แล้วครับแต่ว่า
คือพูดได้ไหมอ่ะเดี๋ยว
ใช่ไหมเราเตรียมไว้แล้วครับพี่
เดี๋ยวถ้า เอ็ม วี ของพวกเรานะครับ แตะล้านเมื่อไหร่เดี๋ยวจะมีอะไรพิเศษออกมาให้
อ๋อพูดได้แต่พูดแค่นี้พอ
ใช่ใช่แต่อะไรก็ไม่รู้
อะไรก็ไม่รู้
ปล่อยให้แน่นอน
แน่นอน
แล้วไปแล้วไป
ถามถึงพี่จุงกับพี่ปอนที่มาทำงานร่วมงานเป็นไงกับน้อง
เป็นยังไงบ้างครับร่วมงาน
คือด้วยความที่ผมกับจุงอาจจะค่อนข้างสนิทกับน้องๆอยู่แล้วนะเพราะว่าเราก็เคยมีโอกาสได้แบบทำคอนเทนต์ด้วยกันเคยร่วมงานด้วยกันครับผมก็เรื่องของเคมีและความสัมพันธ์นี่คือดีประมาณอยู่แล้วแล้วพอเราได้รู้ว่าจะได้ร่วมโปรเจกต์กับน้องก็รู้สึกว่าเออแบบดีใจแล้วก็แบบเออเหมือนได้ทำงานด้วยกันจริงๆแล้ว
ก็ตื่นเต้นครับเพราะว่าเหมือนเคยไปแบบไปขึ้นคอนเสิร์ตที่ญี่ปุ่นด้วยกันมา
ใช่ใช่
อะไรนะแอบรักไม่ทำให้ใครตายใช่ไหมครับแต่ตอนนั้นก็เกือบตายอยู่
เกือบตายอยู่เหรอ
ใช่ครับเพลงร้องยากมากครับ ก็ก็ก็รู้สึกดีใจที่ได้ร่วมงาน
ใช่แล้วก็มีห้ามใจด้วยไงห้ามใจ
มีห้ามใจด้วย
ห้ามใจพี่พูดว่าแอบรัก คือพี่จุงเอาเพลงแอบรักไปร้องแต่ที่เราโชว์ด้วยกันคือเพลงห้ามใจ
อ๋อเอ้ยนั่นเลยครับแก่แล้วครับ
แก้แล้วแก้แล้วแก้ให้แล้วผมแก้ให้แล้ว เป็นมุกเป็นมุก
ได้น้องๆนะคะร่วมงานกับพี่สองคนเป็นไงบ้างคะ
ก็พี่ๆสองคนนี้บอกเลยว่า friendly และน่ารักมากๆ
ชื่นใจไหมชื่นใจไหมพี่ปอน
เรียกว่าเป็นตัว build energy ให้กับวงของเรานะฮะในตอนที่แบตหมดก็สองคนเขาเติมให้เราตลอดเลย
ถูก
พูดถึง เอ็ม วี เรื่องนิดนึงเนาะ เอ็ม วี ก็โตขึ้นเป็นคนที่โชว์แข่งกัน
ครับผม
ว่า
ก็ได้พี่ปอนพี่จุงมาช่วยแบบดึงความเด็กของเราให้มันโตขึ้นหน่อย มันจะได้คนคนดูจะได้ไม่ตกใจแบบเฮ้ยมันมันโชว์ขนาดนี้เลยเหรอ
ต้องเอา daddy ตัวพ่อมาก่อนสองคน
เอาตัวพ่อวงการมาซะหน่อย
นี่
ต้องถามว่าใครเอาอกไก่ให้น้องกิน
เอาจริงต้องขอบคุณน้องๆนะที่น้องๆชวนพี่มาเนี่ยถ้าไม่ใช่เพราะน้องๆเนี่ยพี่สองคนก็ไม่มีโอกาสได้เต้นขนาดนี้
ว้าพี่ก็ว่าไป
คุณก็พูดเกินพูดถึงแบบของแท้
เออ
สุดๆเลยนะ
เวทีวันนี้จะเห็นความวูบวาบของทุกคนที่อยู่ใน เอ็ม วี ไหมคะ
ผมบอกเลยว่าอยู่บน stage นี่มันเป็นที่ของพวกเราเจ็ดคนอยู่แล้วนี่เป็นไงพวกเราห้าคนก็เป็นแบบบน stage คือชีวิตของพวกเราแล้วสองคนนี้บอกเลยว่าเป็นม้ามืดมั้งนี่บอกเลยว่าถ้าได้ขึ้นเวทีสองคนนี้นี่จะแปลงร่างเป็นคนหนึ่ง
แปลงร่างเป็นอะไรนะ
แปลงร่างเป็นอีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งเป็นใครเดี๋ยวต้องไปติดตามบนนั้นแน่นอนครับผม
ไม่งั้นแบบก่อนก่อนจะขึ้นเวทีจริงวันนี้ขอโชว์แบบวูบวาบกันนิดนึงได้ไหมคะ
อ่าลองเต้นบูบาพร้อมกัน
เริ่มจากไหน
บูบาบเลยบูบาบเลยพร้อมกันเต้นบูบาบพร้อมกัน
ตั้งแต่ท่อนนี้เรียก
บูบาบแล้ว
หัวใจฉันมันใช่
หัวใจฉันมันชอบพูเมื่อเราไปแช่น้ำพุ
แค่มันก็วูบวาบ
เฮ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้ว พอเนี่ยพอหอมปากหอมคอ
ได้
ไว้เจอกันบนเวทีดีกว่า
ก็ฝากเชิญชวนแฟนๆเลยนะ
ก็ขอฝากเชิญชวนแฟนๆ นะครับผมให้ไปติดตามเพลงฉ่ำของพวกเรานะครับซิงเกิลที่ สี่ ของพวกเรานะฮะสามารถติดตามได้ทาง YouTube Riser Music นะครับผมและซิงเกิลอื่นๆก็สามารถติดตามได้ทาง YouTube Riser Music เช่นกันครับและฝาก LYKN Official ด้วยนะครับ
ถูกครับ